นะครับปรบมือต้อนรับคุณยิปโซอริกันตามหาพฤกษ์พงศ์ครับ ขอเชิญพี่ยิปโซครับ ขออนุญาตเชิญท่านต่อมาเลยนะครับและขอเชิญคุณเตยสุวพิษไตรพรวรกิจครับ ท่านต่อมานะครับขอเชิญคุณปอนนราวิทย์เลอรัตน์ นี่เป็นกรี๊ดแรกเลยนะ อ่ะขออีกสักกรี๊ดหนึ่งหลังจากประกาศชื่อคนนี้และขอต้อนรับคุณภูวินตั้งศักดิ์ยืน สวัสดีครับ อ่ะทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ อ่ะ ปอนกับภูวินวันนี้หล่อไหมครับทุกคน เมื่อคืนภูวินร้องเพลงใน IG เพราะไหมครับทุกคน
โอ้ชมซะขนาดนี้ชมเข้มเลย
เมื่อคืนเขาไลฟ์ IG อยู่เที่ยงคืนปะ
ครับผมใช่ครับ
เราห่วงว่าวันนี้จะมาเจอ
เห็นพี่วีเขาไปดูด้วย
ใช่ครับผมเข้าไปดูแล้วก็เพราะจังแต่พรุ่งนี้จะมีเสียงร้องไหมนะ
มีเต็มที่แน่นอนครับ
แปลว่าวันนี้เดี๋ยวมีโชว์พิเศษมาฝาก
ผมยังไม่ได้พูดนะ
ปอน confirm ให้พี่หน่อย
ครับผมก็รอดูครับผมรอติดตาม
รอดู นะครับเตยกับยิปโซครับทักทายทุกๆคนหน่อยก็แล้วกันเชิญครับพี่ยิปโซก่อนเลย
ค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ
ปรบมือให้กับพี่ยิปโซด้วยคร
อ๋อ ขอบัคุณค่ะ
บ เตยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เตยสุวพิชค่ะ
ต้อนรับครับ มาคุณแล้วครับ
ครับสวัสดีครับปอนนราวิทย์ครับ ผมเขินเหมือนกันนะครับ
เขินปอนเขินตาเราแล้วครับ
ครับสวัสดีครับภูวินครับ
ไม่รู้ว่าอากาศตรงนี้กับพ่อหนุ่มสองคนนี้ใครฮอตกว่ากันครับ ปอนภูวินไหมฮะ ไม่มีคนบอกยิปโซ
แกอย่าเล่นอย่างนี้โอ๊ยบีขอบคุณนะได้ยินนะ เดี๋ยวเจอกันใครกรีดเมื่อกี้ ขอบคุณมาก
มาเจอกันวันนี้ทั้ง4คน confirm ไหมครับว่าคุณคือคนรุ่นใหม่ที่สนใจและให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนี้ confirm ไหมครับ
ก็สนใจครับผมแต่คนรุ่นใหม่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเราสองคนถือเป็นคนรุ่นใหม่ได้ไหม
เนี่ย ดูภูวินของเรา
น้อง น้องพูดอย่างเงี้ย
ผมขอโทษครับ
ภูวิน
คือ คนที่เหลือลำบากอยู่นะ ถ้าน้องไม่รุ่นใหม่นะพวกเรารุ่นอะไรอ่ะ
เบาได้เบาภูวินคุณได้เราเด็กสุดเลยได้ทำอะไรไม่ได้เด็กสุดนะเรื่องเนี้ย อ่ะเมื่อทั้งหมดนี้ confirm เรียบร้อย อยากให้แชร์วิธีในแบบของแต่ละคนหน่อย เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้แบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราได้พูดไปแล้วยาย่าบอกว่ามันมีวิธีร้อยแปดพันเก้ามากๆ ที่เราจะดูแลโลกใบนี้ได้ ด้วยมือเล็กๆของเรา แต่ละคนมีวิธียังไงกันบ้าง ขอเริ่มจาก <laughs> ยิปโซก่อนแล้วกันครับ
ค่ะจริงๆแล้วไอ้เรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องของการรักโลกที่เขารณรงค์กันมาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่คือทุกคนรู้มานานมากๆแล้วอะค่ะแล้วตั้งแต่ตอนที่ยิบรู้เรื่องใหม่ๆแล้วเหมือนกับเราเห็นด้วยว่าที่บอกว่าแบบเราควรจะรักโลกมากขึ้นมันเป็นเพราะอะไรด้วยเหมือนเราเห็นคลิปเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นนะคะของการที่ว่าขยะวันหนึ่งมันเยอะมากจริงๆทุกคนมันเยอะจนน่ากลัวเยอะถึงขั้นที่ว่าต่อให้เราไม่ใช่คนดีมากอะเห็นแล้วก็ยังแบบกูควรจะทำอะไรหน่อยอุ๊ยขอโทษค่ะ
ชอบตรงที่บอกว่าตัวเองก็ไม่ใช่คนดีมาก
ใช่คือมันไม่ใช่เรื่องของคนดีนะคะ มันเป็นเรื่องของคนทุกคน เพราะว่าจริงๆ พอเราได้เห็นอย่างนั้นน่ะอิฟเชื่อว่าหลายๆคนพยายามที่จะเปลี่ยน แต่ด้วยความเคยชินที่เคยผ่านมา มันก็ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยสิ่งที่อิฟทำทุกวันนี้แล้วพยายามบิวให้พ่อแม่ทำมาตลอด ซึ่งตอนแรกเขารำคาญยิบมากค่ะ คือพ่อแม่รำคาญยิบมากเพราะว่ามันเหมือนเขาใช้ชีวิตแบบเดิมมาตลอดอะเราก็บอกเขาเฮ้ยใช้ถุงผ้าสิเรารีไซเคิลที่บ้านไหมอะไรเงี้ยสมัยก่อนอะก็จะมีคำนี้แหละว่าเวลาทิ้งขยะที่บ้าน พ่อแม่จะบอกว่า จะแยกไปทำไม สุดท้ายเขาก็เอาไปรวมกัน อันนี้หลาย ๆ คนน่ะจะเคยได้ยิน แต่ว่าตอนนี้เราก็บอกไม่เป็นไรลองไปก่อน จนทุกวันนี้ค่ะ จากที่หนูเป็นคนเริ่มใช้ถุงผ้าเองก่อนพกไปไหนมาไหน ใช้แก้วแบบว่า reusable หรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือพยายามเลือกพลาสติกที่เราสามารถ biodegradable หรือว่า recycle ได้อะทุกวันนี้แม่หนูแซงหนูแล้วนะคะ ทุกวันนี้แม่หนูเวลาไป
หรอ
ร้านอาหารนางพกปิ่นโต
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็ประมาณนี้ใช่ค่ะ
ครับอาจจะพกเป็นขวดมิเนเร่ไปก็ได้เพราะว่าขวด rPET เนี่ยก็สามารถเติมเทเติมเทได้เหมือนกันนะครับผมแหมเล่นพูดไปซะเยอะเลยหลังๆเป็นไงฮะเพราะคำถามเยอะกันหมดเลยหลังๆเป็นไงฮะตุ้มตุ้มต่อมต่อมมียิปโซเก็บหมดแล้ว
ตอบว่าเห็นด้วยก็ได้ค่ะ
พี่ยิปโซว่าไงผมก็ว่างั้นครับ
เฮ้ยไม่ได้วิน airtime น้อยเลยนะงั้น airtime น้อยเลยให้เป็น Lady First ก่อนแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคิวต่อไปขอเชิญเตยครับเตยสุวพิษครับคุณมีวิธีการในการดูแลโลกอันน่าอยู่ใบนี้ยังไงบ้าง
ค่ะก็อยากจะอย่างที่พี่ยิปโซพูดในเรื่องของการรักโลกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เราเตยมองว่าการรักโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรตระหนักถึงตลอดเวลาอย่างที่บอกว่ามันมีวิธีเยอะแยะเต็มไปหมดตามนั้นเลยค่ะ อันไหนที่เราลดได้ในเรื่องการใช้พลาสติกหรือในเรื่องของอาหารอย่างที่ยาย่าพูดไปแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยก็สำคัญแล้วก็ อาจจะกลับมาใส่ใจในเรื่องนี้มากขึ้นด้วยก็ได้ค่ะในเรื่องของการรับประทานอาหารทานแต่เท่าที่เราต้องการจริงๆหรือว่าจัดสรรในสิ่งที่เรารับประทานทานไม่หมดอาจจะ ห่อกลับบ้าน เอาปิ่นโตไปที่ร้านอาหารด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถ ปรับจนเป็นนิสัยที่ทำให้เราเกิดการรักโลกและตระหนักถึงโลกใบนี้ได้ตลอดเวลา
พูดถึงเรื่องของ food wasting เมื่อกี้ที่เตยพูดถึงแล้วก็ยาย่าพูดถึงเนาะอย่าไปมองถึงแค่ว่ากินไม่หมดแล้วอาหารไปไหน
ค่ะ
ให้มองย้อนกลับไปว่าที่มาของอาหารอ่ะ
ใช่
มีทั้งต้นข้าวที่สูญเสียมีทั้ง
เนื้อสัตว์
น้องหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้อง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ย้อนนึกถึงสิ่งนั้นแล้ว no food wasting ถูกไหม
เราพยายามปรับ เท่าที่เราจะทำได้แต่เชื่อว่าการที่เราค่อยๆทำทุกๆวันจนเป็นนิสัยอ่ะมันจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น
ครับผมนะฮะมาถึงตาของชายหนุ่มกันบ้างคุณสองคนนัดกันยังใครจะตอบก่อน
ผมก่อนก็ได้
ให้ปอนก่อนปอนครับเทคนิคในการรักสิ่งแวดล้อมในรูปแบบในไลฟ์สไตล์ของเราเองครับเป็นยังไงครับ
ได้ครับ ครับผมสำหรับผมนะก็อยากจะแชร์เรื่องของการซื้อของช้อปปิ้งนะครับเพราะว่ามันก็สามารถพบได้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับก็พยายามเลือกผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์ที่มีการรักโลกครับผมพยายามแยกขยะเลือกขยะที่สามารถไปรีไซเคิลได้ไปรีไซเคิลใหม่ครับ
มีการแยกขยะมีการช้อปปิ้งก็เลือกซื้อบรรจุภัณฑ์ต่างๆหรือของต่างๆที่มันรีไซเคิล ตัวภูวินบ้างนะครับคุณมีวิธียังไงครับ
ครับผมส่วนสำหรับผมเนี่ย ผมขอพูดในด้านของการใส่เสื้อผ้าละกันเพราะว่า อุตสาหกรรมการผลิตผ้าพวก fabric industry แล้วก็แฟชั่นเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันดังนั้นในฝั่งเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าผ้าไหนมันยังสามารถใช้ได้อยู่หรือว่าผ้าชิ้นไหนที่มันยังสามารถเอามารีไซเคิลได้หรือเอามาประยุกต์มาทำอย่างอื่นได้ก็จะช่วยตรงนี้เยอะเหมือนกันครับผม
ก็คือใช้รีไซเคิลพูดถึงพอเมื่อกี้ผู้วินพูดถึงเรื่องนี้พี่วินนึกถึงอีกอย่างหนึ่งไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
fast fashion
อ่า
ตอนนี้เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นที่พูดถึงในวงที่รู้สึกไม่ได้กว้างมาก
ครับผม
หลายๆคนยังเลือกที่จะซื้อเสื้อผ้าในราคาที่คุ้มตัวเขาที่สุดแต่จริงๆแล้วมันถูกทิ้งบ่อยๆเพราะมันใช้ซ้ำไม่ได้คิดเห็นยังไงบ้างครับผู้วิน
ก็รู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ก็เลือกของที่มีคุณภาพและสามารถใช้ได้ยาวใช้ได้ยืนยาวเพราะว่าอย่างที่เราบอกอะไรที่มันสามารถใช้ได้ซ้ำๆได้อะไรที่มันสามารถใช้ได้เรื่อยๆได้ก็จะช่วยลดตรงนี้ครับผม
สุดยอดมากๆนะครับนี่คือเทคนิคของแต่ละคนทั้ง4คนซึ่งไม่ซ้ำกันเลยนะเพราะฉะนั้นยังมีวิธีต่างๆมากมายแล้วการลงมือทำอ่ะก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยแค่ลองปรับลองเปลี่ยนดูทีละนิดหนึ่งแรงอ่ะพอทำหลายๆแรงมันก็จะเป็นแรงที่ใหญ่ขึ้นเนาะ และสร้าง Impact ที่มากขึ้นนะครับทีนี้อยากให้ทั้ง4ท่านเชิญชวนทุกๆคนที่อยู่ในงานของเราตรงนี้หรืออาจจะติดตามจากพี่ๆสื่อมวลชนท่านต่างๆอาจจะยังเอ๊ะอยู่เอ๊ะในใจเล็กๆทำให้เอ๊ะนี้มันใหญ่ขึ้นอยากลองเชิญชวนเขายังไงบ้าง นี่เท่มากกลัวคนอื่นไม่มีอะไรพูดคนอื่นก่อนเลย
ก็เผื่อก็นายบอกว่าเราพูดคนแรกแล้วมันง่ายก็ให้คนอื่นก่อน
ให้น้องๆเราไม่ได้ว่าอย่างนั้นพี่โซ
เลย
อาจจะไม่เป็นไรให้น้องๆก่อนแล้วกันให้น้องๆก่อนแล้วกันใครก่อนดีปอนะ
ได้เลย
เริ่มจากคุณก่อนเลยครับเมื่อกี้ผมเริ่มก่อนแล้ว
โอเคภูวินครับชวนทุกๆคนมาเป็นแรงหนึ่งของเราดีกว่าครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาช่วยดูแลแล้วก็รักโลกของเรานะครับผมเพราะว่า คนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเราก็โลกใบนี้มันก็เป็นอนาคตของพวกเราทุกคนนะครับดังนั้นไม่ว่าเราจะทีมันยังไงเราจะช่วยดูแลรักษามันเยอะแค่ไหนก็อยู่ที่พวกเราเองนะครับเพราะเราอยู่ที่นี่กันเอง
ปรบมือให้กับน้องภูวินด้วยนะครับ นี่แล้วช่วยปรบให้ครบทุกคนด้วยค่ะอุ้ยขอโทษ คิดดังไปหน่อยนะอยากเล่นนะ FC นะปอนครับอยากจะชวนทุกๆคนยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เมื่อกี้นี้ผมได้มีโอกาสเดินชมนิทรรศการมาครับก็จะเห็นว่าปีนี้นะครับผมทางมิเนเร่กับอาเพจเนี่ยได้มีการลดขยะมากถึงที่เทียบเท่ากับวาฬ 7,000 ตัวเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยครับยังไงก็ถ้าเกิดทุกคนนะครับผมไม่ใช่แค่พวกเราทุกคนในประเทศเนี่ยร่วมกันรักโลกมากขึ้นแล้วก็ดูแลโลกเนี่ยโลกเราจะน่าอยู่มากขึ้นครับ
และจะไม่ใช่เทียบเท่าแค่วาฬ 7,000 ตัวเท่านั้นแต่มากกว่านั้นแน่นอนใครเห็นด้วยปรบมือให้กับปอนหน่อยครับ ทีนี้ใครก่อนครับยิปโซก่อนหรือเตยก่อนดี
ค่ะ
ใครก่อนดี
ค่ะ
เตยก่อนเชิญครับ
ค่ะก็อย่างที่พูดไปนะคะในเรื่องของนิสัยเล็กๆน้อยๆของเราแล้วทุกวันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายก็คือน้ำดื่มใช่ไหมคะเราจะซื้อน้ำดื่มมิเนเร่1ขวดวันหนึ่งอ่ะเราต้องดื่มมากกว่าปริมาณน้ำขวดหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในแต่ละวันเราซื้อมาแล้วเราอาจจะ reuse ขวดได้เอาไปเติมน้ำก่อนที่เราจะส่งเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลทำอย่างนี้ทุกๆวันแต่ว่ามันก็จะเป็นนิสัยที่ มันก็จะติดแล้วก็เป็นการรักโลกด้วย
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่คิดตามก็คือว่าถ้าเรามีขวด rPET ของมิเนเร่
ค่ะ
เราดื่มจนหมดเราเติมน้ำวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะดื่มน้ำเยอะโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะเราต้องพกน้ำหนักเขาไปด้วย
อ่า
ถูกไหม
ใช่
นี่ยิปโซเห็นด้วยถูกไหมเราเติมน้ำเต็มขวดมาน้ำหนักประมาณหนึ่งนี่ 750 มิลลิลิตรหนักละดื่มดื่มไม่รู้ตัวผิวดีเฉย
ค่ะ อยู่เฉยๆแล้วสำหรับเตยเชื่อว่ามีหลายๆคนกำลังฝึกดื่มน้ำอยู่เตยมองว่าไม่กดดันเกินไปในการถือขวดเล็กๆขวดหนึ่ง
ได้ถูกต้องนะใครเห็นด้วยกับเตยสุภพิษครับปรบมือหน่อย และยิปโซครับ
ค่ะอันนี้ก็ถ้าให้ฝากขออนุญาตฝากกับทุกคนนะคะไม่ว่าทุกคนจะมาหาใครนะคะ ขอยืนยันเรื่องนึงค่ะว่าเรื่องของการรักโลกไม่ใช่เรื่องของคนดี แต่เป็นเรื่องของทุกคนเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดใครได้ศึกษาบ้างอะค่ะ จริง ๆ แล้วการรักโลกกับการรักตัวเองมันเรื่องเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วอะบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่ารักโลกอะจะมีสอสวฤษีกำลังอยู่มันคือรักษา คือการที่เรารักษาโลกเรา มันคือการรักษา benefit ของตัวเองอะเพราะถ้าเกิดเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนรุ่นหลัง อันนี้มันไม่ใช่แล้วอะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกเรามันเอฟเฟกเราทุกวันนี้ เราไม่ต้องรอว่าอ่ะไหนๆเดี๋ยวเรารอตายก่อน คนที่เหลือค่อยว่ากันอันนี้เราคิดอย่างนี้ไม่ได้ ค่ะแล้วก็มันเหมือนกับว่าบางทีเราทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นการรักโลกอ่ะมันเป็นการช่วยเหลือตัวเองด้วยอย่างเช่นที่เขาบอกเลยนะ good for yourself เหรอ
Good for you.
Good for you and good for the world
Good for you and good for the planet.
and good for the planet จริงๆอ่ะมันสามารถแบบคิดนิดนึงก็คือแบบบางที good for the planet is good for you มันก็ same thing เหมือนกัน คือมองอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เมื่อกี้ที่น้องพูดเรื่อง fast fashion นะคะ
คุยพูดไป
อันนั้นอ่ะ อยากฝากเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนคงจะฝากสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ด้วยกันเนาะเรารู้สึกว่าอินฟลูเอนเซอร์ด้วยกันนะสามารถช่วยเรื่อง fast fashion ได้ แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของตัวเอง ทุกคนมี TikTok ทุกคนมี IG ของตัวเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้ยินสิ่งนี้เราเองในฐานะอินฟลูเอนเซอร์สามารถช่วยเขาเรียกว่าลดเรื่อง fast fashion ได้โดยการที่เวลาเราออกสื่อเราลงรูปอะแทนที่เราจะเปลี่ยนชุดทุกรูปอะเพราะเรารู้สึกกดดันอะเข้าใจป่ะไอ้ชุดนี้คนเห็นไปแล้วอะไม่ได้ว่ะต้องลงชุดใหม่เราก็ต้องไปหาชุดใหม่แล้ว ถ้าเราเริ่มสร้างเทรนด์ใหม่ๆ โดยการที่ว่าไหนเราลองใส่ชุดซ้ำๆซิแล้วค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยกัน แน่นอนยอดไลค์อะไรก็ตาม มันอาจจะได้มายาก แต่มันเป็นยอดไลค์ที่ยั่งยืน เออ ใช่หรอก
คำว่ายั่งยืนนี่แหละ
ค่ะ
sustainable เหมือนกับขวดรักโลกใครเห็นด้วยกับยิปโซปรบมือเลยครับ ก็นั่งอยู่ด้วยกันแอบไปใต้โต๊ะทุกคนตอนไหนครับเนี่ย ก็นั่งอยู่ด้วยกันแอบไปใต้โต๊ะเขาตอนไหนครับเนี่ย ไม่มีนี่คือความจริงใจที่คุณได้เล่าให้เขาได้ฟังและทุกคนก็เห็นถึงความจริงใจที่พวกเราทุกคนมาเชิญชวนให้เป็นพลังเล็กๆอย่างที่วีได้บอกมาแล้วรู้สึกว่าคนคนหนึ่งอ่ะเป็นกำลังที่เล็กมากนะแต่ถ้าคน5คนบนเนี้ยทำพร้อมกันอ่ะ มันก็จะเป็นกำลังที่คูณ5ถ้าทุกคนตรงเนี้ยเป็นร้อยๆพันๆคนทำพร้อมๆกันก็จะเป็นกำลังที่ใหญ่ขึ้น จากวาฬแค่ 7,000 ตัวก็จะเป็นล้านตัวหรืออาจจะลามไปถึงสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยซ้ำ นะครับดังนั้นวันนี้นะฮะต้องขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆที่มาเป็นคนละหนึ่งกำลังที่สำคัญกับมิเนเร่และขวด rPET นะครับทุกคนครับปรบมือให้กับทั้ง4ท่านบนเวทีหน่อย เดี๋ยวรบกวนทั้ง4ท่านอยู่กับวีบนเวทีก่อนนะครับอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ ดังนั้นครับลำดับนี้วีขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณนริษฐาวิบูลยเศรษฐ์ผู้อำนวยการบริหารหน่วยธุรกิจน้ำดื่มเนสเล่อินโดไชน่าขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนริษฐาวิบูลยเศรษฐ์ครับ และท่านต่อมานะครับวีขออนุญาตเรียนเชิญคุณนฤมลโชคดำรงสุข รักษาการผู้จัดการฝ่ายหน่วยงานเศรษฐกิจหมุนเวียน บริษัทเอ็นวิโคจำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนฤมลครับ และท่านต่อมาครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันมิเนเร่แบรนด์พรีเซนเตอร์